สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับ Warishayday อี พี แปด นะคะ วันนี้เราจะมาทำคาเฟ่ริมน้ำกันนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้กำแพงหินลากจากทางท่าเรือนะคะ ให้สุดขอบพอดีค่ะ ลากมาสี่ช่องนะคะ จากนั้นลากมาทางซ้ายห้าช่องนะคะ ลากขยับเยื้องลงมานิดนึง อย่างละสองช่องตามที่เขาทำนะ พอได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องลากให้เป็นสองเส้นนะคะ วางชิ้นเดียว วางลงมาแบบที่เขาทำนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดหักมุมของขั้นบันไดนะคะ จากนั้นก็ลากต่อค่ะ ทำไปอีกสามขั้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ขั้นบันไดฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ เริ่มจากนำทางเดินหินปูนมาวางไว้สองอันนะคะ เพื่อที่เราจะได้กะระยะห่างระหว่างขั้นบันไดของเราถูกนะคะ ต่อด้วยลากกำแพงหินออกมานะคะ เว้นทางขวาไว้หนึ่งช่องนะคะ ลากออกมาสี่ช่องแล้วทำขั้นบันไดลงมาเลยค่ะทำลงมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะ ให้คู่ขนานกัน ตรงไหนถ้ามันหักไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะทราบตอนที่เราวางถนนหินปูนอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะดูเหมือนไม่เท่ากันนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเท่ากันไหมตอนที่เราวางถนนหินปูนนะคะ ทำแบบนี้ลงมาจนสุดทางเดินเลยค่ะ เราจะเริ่มวางทางเดินขั้นบันไดเราแล้วนะคะ วางถนนหินปูนออกมาสองอัน แล้วเว้นไว้หนึ่งช่อง ทำสลับกันแบบนี้จนถึงขั้นสุดท้ายเลยนะคะ ตรงมุมหักตัวเองทำตามเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แหละค่ะ เราจะทราบกันแล้วว่าเราวางผิดกันเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาแก้ขั้นบันไดตรงมุมหักของเรานะคะ เราจะใช้ด้านในนะคะ เป็นทางหลักของเรา แล้วเราจะมาแก้เส้นข้างๆที่เราทำผิดนะคะ เราจะต้องวัดค่ะ ให้วางได้สองช่องพอดีให้เป็นมุมหักนะคะ ตัวเองแก้ตามเขาได้เลยนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะวางสลับขั้นบันไดนะคะ จะใช้เป็นทางเดินเห็ดพิษวางสลับขั้นบันไดที่เราเว้นไว้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะเห็นว่ามีที่ว่างตรงมุมบันไดหนึ่งช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นพุ่มไม้นะคะ วางไว้เพื่อไม่ให้เป็นที่ว่างค่ะ วางพุ่มไม้สั้นลงไป ต่อไปเราก็จะมาจัดโซนสวนกาแฟกันต่อนะคะ เริ่มแรกเราใช้ทางเดินหินปูนวางไว้สี่ช่องแบบนี้ แล้วนำซุ้มกาแฟมาวางไว้ตรงมุมด้านบนของเรานะคะ ขยับซุ้มกาแฟออกมาจากทางเดินหินปูนหนึ่งช่องนะคะ แล้ววางต้นอะคาเซียเล็กลงไป แล้วก็พุ่มไม้หนึ่งอันนะคะ เพื่อให้เป็นฟิลสวนนิดนึง วางชิงช้าในสวนลงไปนะคะ ต่อด้วยลากกำแพงหินออกมา เพื่อวางไว้ข้างๆให้กั้นเป็นทางเดินนะคะ ตรงทางเดินตรงคาเฟ่ของเรา เราจะใช้เป็นต้นปาล์มสาคู ลากออกมาเลยนะคะ แต่เหมือนว่าจะวางทางเดินต่อไม่ได้ เดี๋ยวเราขยับต้นปาล์มสาคูออกมาด้านข้างนิดนึงนะคะ ลากรั้วดอกไม้บานลงไป ใช้ต้นสาคูวางไว้ตรงข้างรั้วดอกไม้บานของเรานะคะ แล้วลากทางเดินหินปูนลงมาตรงหน้าคาเฟ่ให้จนถึงบ้านเราเลยค่ะ ต่อด้วยลากแนวพุ่มไม้ต้นฮอลลี่ ลากมาจนถึงทางเดินริมถนนของเราเลยนะคะ จากนั้นใช้ต้นสนวางตรงมุมบันไดของเราเพื่อให้ปิดทางเดินบันไดนะคะ ลากลงมาทุกขั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดโซนม้านั่งตรงซุ้มกาแฟกันต่อนะคะ เริ่มแรกวางรั้วล้อเลื่อนไว้ข้างๆซุ้มกาแฟ ต่อด้วยม้านั่งสวน วางไว้สองอันนะคะ เว้นไว้หนึ่งช่องเพื่อวางต้นไม้ วางต้นเลือดมังกรลงไปทั้งสองฝั่งของม้านั่งสวนของเรานะคะ เราจะเริ่มจัดสวนคาเฟ่ของเราแล้วนะคะ ถ้าจะเป็นคาเฟ่ก็ต้องมีน้ำตก เดี๋ยวเราวางน้ำตกลงไปตรงกลางเลยนะคะ ต่อด้วยต้นอีสเตอร์ วางทางเดินท่อนซุงลงไป ต่อด้วยทางเดินดิน ลากออกมาเลยนะคะ วางไฟห้อยรูปผึ้งไว้ตรงทางขึ้นคาเฟ่ของเรานะคะ ต่อด้วยเพิงเก็บฟืนไว้ข้างๆน้ำตก ต่อด้วยทางเดินดินไว้หน้าบ้านฟืนของเรา เก้าอี้ในสวนของเราจะใช้เป็นเก้าอี้สีขาวสองตัวนะคะ วางไว้หันหน้าเข้าหากันนะคะ ต่อด้วยโต๊ะถังไม้ วางกองฟางและกีตาร์ไว้ด้านหลังเก้าอี้สีขาวนะคะ เติมทางเดินดินไว้หลังเก้าอี้สีขาวนะคะ ต่อไปเราก็จะมาจัดสวนด้านหลังต่อนะคะ ลากรั้วลงไปแบบนี้เว้นไว้หนึ่งช่องนะคะ ต่อด้วยไม้พุ่มสั้นลากยาวลงมาเลยนะคะ จากมุมด้านใน ตรงมุมริมน้ำเราจะคั่นด้วยต้นอะคาเซียเล็กนะคะ ต่อด้วยถนนหินปูน ลากยาวจนมาถึงข้างรั้วเลยค่ะ ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งเราจะใช้เป็นรั้วชายหาดนะคะ ส่วนโต๊ะนั่งเล่นในสวนเราจะใช้เป็นชุดปิกนิกกองฟางนะคะ วางลงไปสองอัน แล้วใช้ทางเดินดินล้อมรอบนะคะ วางหอคอยน้ำลงไป ต่อด้วยลากถนนหินปูนออกมาด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาของมาวางในสวนตรงมุมนี้นิดนึงนะคะ ให้ดูสวยงาม เราจะใช้เป็นฟลามิงโก้คู่รักนะคะ เสร็จแล้วจ้า คาเฟ่กาแฟริมน้ำของเรา ขอบคุณมากนะคะ